สังเกตเป้านะครับถูกแขวนเรียบร้อยนะครับสังเกตจากควันนะครับ ในภาพที่เห็นก็จะเป็นในลักษณะนั้น ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับเมื่อก่อนนี้ใช้เครื่องควบคุมการยิงนะครับก็ถ้าแพ้ปืนเรดาร์ไปข้าศึกก็สามารถตรวจจับได้
โชติสุริยการผู้บังคับกองพันรักษาฝั่งที่ สิบสอง กรมรักษาฝั่งที่หนึ่งหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งได้รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายสรุปครับดูพื้นที่ตั้งปืนของกองพันรักษาฝั่งนะครับโดยจัดกำลังจากสองหน่วยก็คือหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับจาก จากสรขจำนวนสี่กระบอกครับ สำหรับภารกิจในวันนี้นะครับจะมีการยิงทั้งหมดห้าภารกิจโดยภารกิจที่หนึ่งคือการยิงกองร้อยยิงคมนะครับภารกิจที่สองคือกองพันยิงคมภารกิจที่สามคือกองร้อยยิงตัดรอนภารกิจที่สี่คือกองพันยิงตัดรอนและภารกิจที่ห้ากองพันยิงทำลายซึ่งผมจะ
สองนัดตามคำสั่งข้าพเจ้าเวลาต่างหนึ่งนาที
ใส่ที่อุดนะครับ
หมู่ปืนจาก สย
สอง หนึ่งยิง
ทางยุทธวิธีของนยนะครับที่จันเขนนะครับโดยใช้โฟนครับเป็นกล้องทำสีความร้อนเทอร์มอลนะครับแล้วก็ที่เนินมะนาว แล้วก็มีการของแบ็คแจ็ค
ระวัง